เฟียวันนี้ผมก็อยู่ผมก็จะมาสอนการ เข้าแบบอันนั้นอ่ะ อืม ไม่ต้องใช้เน็ตนะครับ เซิร์ฟนะครับ ในเวอร์ชั่น ศูนย์จุดสิบเอ็ดจุดหนึ่ง นะเออนะครับ หาโหลดตาม Play Store นะครับ ผมไม่มีลิงก์ไปหาดูจากคลิปอื่น อ่ะขั้นแรกเข้าไปครับ ช่างมันครับ มอสผม เดี๋ยวรอก่อน แป๊บทุยแป๊บหนึ่ง โอเค แล้วเราก็เข้าไปนะครับ รอหน่อยนะครับผม มันเป็นแบบเนี้ย นี่ครับ แล้วเซิร์ฟมันจะเปิดนะครับ แต่ถ้าเปิดเซิร์ฟใครไม่เปิดก็ต้องปิดเน็ตแล้วเข้าปิดเน็ตเปิดใหม่นะครับ บางเซิร์ฟมันก็จะไม่เปิดแล้วคุณก็กดเข้าไปเลยนะครับ นี่ครับมันก็จะเข้าได้เลยนะครับ เซิร์ฟอะไรพวกนี้เข้าได้หมดครับ อุ้ยทำไม skin เออโอเค ครับ แค่นี้แค่นี้แค่นี้ เออแต่ วันนี้ผมขอจบคลิปไปก่อน เออเดี๋ยวนะ แป๊บ คนนี้ไอ้ย่า Thailand land of สบายเลย อ่ะก็มาเล่นเซิร์ฟกันก่อน เฮ้ยหวัดดี นี่มันคำว่าไทยใช่ไหม เฮ้ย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  T A
ขึ้นบนบ้านก็กดไม่ได้
ห้า
ต้องไปที่ฐานแม่เลย ไปซื้อฐานใหม่
T H A A I ไทย ซับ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 มาเข้ากันเลยชวบ มาก็เข้ามาแล้ว
แต่ไหนๆก็
อ่า ไทยใช่ไหม
ไม่ติด
แยกย้ายตรงกลาง
ถ้ากดช่องเจ็ดก็จะดังเกิน
ไทย ไทยหนึ่งหนึ่ง อืม มีอะไรข้างอ่ะครับ
ตายกดผิดแล้ว
แป๊บหนึ่ง ได้
กลับมาช่วงนี้ติดตามเจาะประเด็น
ได้
Special นะคะ คุณผู้ชมคะถ้าพูดถึงเรื่องความเชื่อเกี่ยวกับหินสีรวมถึงคนไทยในปัจจุบันนั้นถือว่ากำลังได้รับความนิยมเป็นวงกว้างทีเดียวนะคะ
เห็น ส กิน
มีการนำหินชนิดต่างๆ
ผม
มาทำเป็นเครื่องประดับด้วยความเชื่อค่ะว่าจะสามารถเสริมอำนาจบารมีในด้านต่างๆ
ไหมหนึ่งหนึ่ง เห็นสกินผมไหม
ได้ และหนึ่งในหินนำโชคที่นิยมมากเป็นอันดับต้นๆก็หนีไม่พ้นแก้วโป่งข่ามค่ะและล่าสุดที่เพิ่งจะเป็นข่าวกันไปกับกระแสฮือฮาที่เกิดขึ้นก็คือจู่ๆมีชาวบ้านที่จังหวัดลำปางค่ะไปพบหินแก้วโป่งข่ามขนาดใหญ่ที่มีน้ำหนักมากถึงกว่าหนึ่งตันนะคะปลุกกระแสความเชื่อเรื่องเครื่องประดับหินเสริมบารมีกันขึ้นมามีผู้คนแห่กันไปชมเป็นจำนวนมากด้วยความเชื่อเขาว่าแก้วโป่งข่ามนั้นเป็นสิ่งมหัศจรรย์เป็นแร่รัตนชาติล้ำค่าโบราณและยิ่งมีขนาดใหญ่แบบนี้นั้นไม่เคยมีใครเจอมาก่อนนับเป็นร้อยปีกลายเป็นที่มาของแรงศรัทธาของผู้คนจำนวนมากค่ะบรรยากาศที่นั่นเป็นอย่างไรนะคะทีมข่าวของเราคุณสุพรรษาคงเหล็กและทีมข่าวเจาะประเด็น Special ลงพื้นที่บ้านแม่แก่งในอำเภอเถินจังหวัดลำปางบุกไปพิสูจน์เรื่องราวของแร่รัตนชาติชนิดนี้กับความเชื่อของคนในพื้นที่ติดตามกันเลยค่ะ
แก้วโป่งขามนับเป็นอีกหนึ่งรัตนชาติของไทยลักษณะเป็นหินใส
ทิ้งด้วย
สีสันสวยงามเกิดจากการตกผลึกนับล้านล้านปีของหินปูน ที่มีแร่ซิลิก้าออกไซด์ มีคุณสมบัติพิเศษสามารถประจุพลังงานไว้ในตัวเองได้ เอกลักษณ์เฉพาะ กลายเป็นที่มาที่ผู้คนในอดีตกล่าวขานว่ากันว่าเป็นแก้ววิเศษ มีพลังงานลึกลับซ่อนเร้นโดยไม่ต้องปลุกเสก ภายหลังนำแก้วโป่งขามไปเจียระไนทำเครื่องประดับเสริมดวง ร่ำลือกันว่านำโชคมาให้กับผู้ที่สวมใส่ เลื่องชื่อกลายเป็นสิ่งอาชีพให้กับชาวลำปางจากรุ่นสู่รุ่น ตามตำนานความเชื่อเล่ากันว่าแก้วโป่งขามเป็นหินศักดิ์สิทธิ์คุ้มภัยภยันตรายกับผู้ที่ได้ครอบครองค่ะ ทุกวันล่าสุดบริเวณอ่างเก็บน้ำแม่แก๋งในอำเภอเถินจังหวัดลำปางได้มีชาวบ้านบังเอิญเข้ามาพบค่ะ พบแสงระยิบระยับบริเวณท้องน้ำพอลงไปดูก็พบแก้วโป่งขามสองก้อนใหญ่ คาดว่ามีน้ำหนักไม่ต่ำกว่าหนึ่งตันทีเดียวค่ะ
มันไอแสงพระอาทิตย์มากระทบกับไอ้ก้อนแก้วนะครับ มาผิดปกติ ก็เลยพาไปดู ก็เลยบอกว่าเอาไปไว้ที่วัด ก็เลยบอกให้ผู้ช่วย
รู้เลยค่ะ เพราะว่าเราเคยขุดมา เราเคยเจอมา
หืม
เป็นพระระยิบระยับอะไรเห็นก้อนใหญ่เนี้ยเคยเห็นก้อนเล็กๆแบบเนี้ย
ออกไป
เคยเห็นมาเพราะว่าขุดมาตลอด
อืมไกล
ไปขุดแก้วไปคนไปหาแก้วมา ค่ะ ไม่เคยเจอก้อนใหญ่แบบนี้ ก็เลยว่าโอ้ขนลุกเนาะตกใจ
เออนี่มันอะไรเนี่ย
ปกปักรักษาบ้านเรานะ
หลังข่าวแพร่สะพัดส่งผลให้ชาวบ้านจากทั่วสารทิศพากันแห่เข้ามายังอ่างเก็บน้ำแม่แก่ง
เฮ้ย เออ
ขุดแก้วโป่งขามเป็นจำนวนมาก เพราะเชื่อว่าบริเวณนี้น่าจะมีสายแร่
หืม
ซึ่งก่อนหน้านี้ยังไม่มี
ว้าว what do you do อ้าว
ใคร ชาวบ้านเผยบางวันขุดดินลึกลงไปเกือบเมตร
เออ
ตั้งแต่ ยังขุดไม่เจอแก้วโป่งขาม แล้วแต่ดวงบางวันขุดไม่ทันไรก็เจอแก้วโป่งขามน้ำงามขายได้ราคา ก็นับว่าคุ้มค่าในการ
มันดูมันมันมันแต่นะครับผมเออจะใสๆใช่ไหมครับเนี่ยถ้าหินธรรมดาเป็นธรรมดาแบบนี้ อันนี้ที่ ตรงนี้ก็
What do you did What do you did
เป็นแก้วเลย บางครั้งมันก็มันก็เป็นแก้วอะไรมันมันทุบนะครับเนาะ มันข้างบนมันมันก็นิดเดียวก็เรียกว่าเป็นเป็นหมื่น บางคนยึดขนาดนี้แค่สองสามร้อยอย่างนี้จะเป็นสีที่ราคาแก้ว
เราจะเราจะรู้เลยว่ามีมีมีแก้วอยู่ข้างในจะมีหินใช่ไหม แล้วขุดตามสายหิน ครับ ขุดไปขุดไปจะเป็นเรือนเล็กๆอย่างนี้ออกมาใช่ไหม แล้วก็ ขุดไปอีก ก็ถ้าโชคดีก็เจอเจอไว้ถ้าโชคไม่ดีก็หลายวันอยู่เจออย่างเงี้ยครับ เราเจอมาปุ๊บ ข้างในจะสีฟ้าใช่ไหมแล้วก็มาทา เจรไนทำเป็นวงแหวนเป็นอะไร
แก้วโป่งข่ามมีหลายชนิดมักเรียกชื่อตามลักษณะของสีและลวดลายที่พบ อย่างหินใสคล้ายแก้วมองทะลุเข้าไปด้านในจะเห็นเป็นเส้นขนสีดำเรียกว่าแก้วขนเหล็ก
ไทยทีม ไทยหนึ่งหนึ่ง
เชื่อผู้ใดมีไว้ในครอบครองจะอยู่ยงคงกระพันแคล้วคลาด แก้วเนื้อลำไยสื่อไปในทางเมตตามหานิยม แก้วปกเขียวสื่อถึงความสำเร็จ แก้วแรกความมีโชคลาภ
อ้าวอ้า
ฟ้าแก้วกาบและแก้วสามกษัตริย์ ทุกคนเชื่อเป็นหินนำโชคที่มีพุทธคุณศักดิ์สิทธิ์ที่ขาดไม่ได้ต้องหามาไว้ติดตัว
เดี๋ยวนะ เมื่อกี้ตายใช่ไหมเนี่ย
ช่วยเสริมบารมีด้านชื่อเสียง
เออว่ะ
ยศตำแหน่งและความร่ำรวย
เฮ้ยวันนี้ผมก็ขอจบคลิปไปก่อนนะครับเล่นเซิร์ฟแป๊บเดียวนะครับไม่มีเวลามาก
ค่ะ ทางคนเหนือเนี่ยเขาเชื่อว่า แก้วมีพลังมีพลังอำนาจเอ่อมีพุทธคุณในตัวเนาะคนคนที่มีความสงสัยเนี่ยก็จะได้
บ๊ายบาย ทุย ยังเข้ามาอีกโอ้ย
แก้วคุ้มครองปลอดภัย
บายนะครับ
ด้านธรณีวิทยาเป็นแก้วโป่งข่ามของแท้เป็นแร่
บาย